เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวย
สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติจัดกิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้นอกเหนือจากคนไทย เจ็ด กลุ่มเสี่ยงที่มีการรณรงค์ในทุกๆปีแล้ว ยังมีกลุ่มเป้าหมายอาทิกลุ่มผู้ต้องขังในเรือนจำหรือสถานพินิจต่างๆ ซึ่งถือเป็นกลุ่มเปราะบางและกลุ่มปิดที่หากมีการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แล้วจะช่วยควบคุมการแพร่ระบาดภายในเรือนจำหรือสถานพินิจที่จะนำไปสู่การเจ็บป่วยรุนแรงและเสียชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทั้งนี้เริ่มลงพื้นที่และจัดบริการเชิงรุกณศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณีจังหวัดนครปฐมพร้อมกระจายวัคซีนไข้หวัดใหญ่ไปยังกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศค่ะ
ที่ผ่านมาเราได้รับความร่วมมือจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะเข้ามาดูแล แล้วก็ครั้งนี้เป็นการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งเราได้รับความเมตตาจากทางสปสช.แล้วก็โรงพยาบาลสามพรานนะคะในการเข้ามาฉีด เพราะเราเป็นสถานที่ควบคุม เวลาน้องๆอยู่ด้วยกันนะคะก็จะมีหอนอนซึ่งจุได้ประมาณไม่เกิน สิบสอง คน ซึ่งถ้ามีน้องๆเป็นโรคทางเดินหายใจหนึ่งคน มันก็เป็นการยากที่จะป้องกัน แล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ด้วย แม้ว่าเราจะป้องกันให้ลูกๆได้ดีแค่ไหน แต่เจ้าหน้าที่ก็มีการเดินทางไปสถานที่ต่างๆ ซึ่งก็มีความสุ่มเสี่ยง แต่การได้รับการอนุเคราะห์ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดีนะคะในการที่จะเป็นการป้องกันโรคที่จะเข้ามาติดต่อให้กับน้องๆค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลสามพรานเนี่ยจะเข้ามาแบบดูแลสม่ำเสมอทุกเดือนนะคะ เราก็จะประสานกัน แล้วก็จะมีรพสตหรือว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ บ้านดงเกตที่รับผิดชอบอยู่กับบ้านปราณีในการที่จะดูแล เป็นประโยชน์มาก เพราะว่าเราสามารถที่จะควบคุม ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาที่เนี่ยเด็กทุกคนจะได้รับ แต่ถ้าเกิดว่าเราพาออกไปบางคนอาจจะแบบมีการหลบเลี่ยง ก็อาจจะได้รับวัคซีนไม่ครบ อันนี้จะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเด็กป่วยเราเข้ามาดู มันก็จะจำกัดวงของการเจ็บป่วยได้ค่ะ
ทุกทุกปีเราจะเตรียมไว้ประมาณสี่ล้านห้าแสนโดสนะครับแต่ปีนี้นะครับก็ในเบื้องต้นเราก็จัดหามามาเหมือนปีที่ผ่านมาคือสี่ล้านห้าแสนโดสแล้วก็ทางคณะกรรมการหลักก็เห็นว่าปีนี้น่าจะมีการระบาดเพิ่มมากขึ้นก็เตรียมสำรองไว้อีกหนึ่งล้านห้าแสนอยู่ระหว่างการจัดหาอยู่ก็รอติดตามดูว่าเราจะจัดหาอีกหนึ่งล้านห้าได้ทันไหมถ้าทันก็จะกลายเป็นหกล้านแต่ขนาดนี้แน่ๆแล้วคือสี่ล้านห้าแล้วก็กระจายไปทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยรวมถึงโรงพยาบาลที่ดูแลเรือนจำและสถานพินิจทุกแห่งทั่วประเทศคนที่กลุ่มเสี่ยงเนี่ยถ้าติดเชื้อแล้วโอกาสที่จะนอนในโรงพยาบาลก็จะนานกว่าการรักษาก็จะยากกว่าคนที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงนะครับคนที่ฉีดแล้วนะครับเมื่อได้รับเชื้ออาการก็จะน้อยกว่าคนที่ไม่ได้รับฉีดการฉีดครับการรณรงค์ก็ว่า ไข้หวัดใหญ่มันจะมาตามฤดูกาลนะฤดูกาลสำคัญคือหน้าฝนนะครับจะมากับกับฝนนะครับเพราะฉะนั้นการรณรงค์เราจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมไปสิ้นสุดที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมในระหว่างนั้นถ้าเกิดมันยังมีวัคซีนเหลือนะครับเราก็จะฉีดเก็บตกสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดช่วงรณรงค์การฉีดวัคซีนนะครับภูมิต้านทานก็จะอยู่กับเราหนึ่งปีปีหน้าก็มาฉีดกันใหม่ครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการหนทางพารวย สวัสดีค่ะ